แห่อาลัย ครูเจี๊ยบศิรดาสิงห์ประเสริฐ เหยื่อลูกหลงกระสุนปืนหญิงแกร่งผู้เป็นเสาหลักครอบครัว เลี้ยงดูพ่อแม่ชราและหลานอีก2 คน จากเหตุการณ์สลดที่เด็กช่างกลใช้อาวุธปืนยิงใส่คู่อริ ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสาหัส1 ราย และเสียชีวิตจากการถูกลูกหลง1 ราย คือนางสาวศิรดาสิงห์ปราเสริฐหรือครูเจี๊ยบอายุ 45 ปี ครูสอนคอมพิวเตอร์โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ ล่าสุดทางด้านโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์โดยซิสเตอร์สุรีพรระดมกิจได้เปิดเผยประวัติ เพื่อแจ้งข่าวพร้อมกับช่วยเหลือครอบครัวของครูเจี๊ยบ โดยระบุว่า ประวัตินางสาวศิรดาสิงห์ประเสริฐหรือครูศิรดา ครูเจี๊ยบ เริ่มทำงานที่พระหฤทัยคอนแวนต์ ปี 2539 บรรจุในตำแหน่งครูผู้สอน 2547 วิชาคอมพิวเตอร์ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี มีพี่น้อง3 คน พี่ชายเสียชีวิตเมื่อปี 2563 น้องสาวไม่สามารถติดต่อได้และมีหลาน2 คน ซึ่งเป็นลูกของพี่ชายและลูกน้องสาว ปัจจุบันครูเจี๊ยบเป็นเสาหลักให้กับครอบครัว ดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุมากสุขภาพไม่แข็งแรง และดูแลส่งเสียค่าเล่าเรียนของหลานๆขณะนี้ครูเจี๊ยบได้จากครอบครัวไปอย่างไม่มีวันกลับ จากเหตุโดนลูกหลงที่วัยรุ่นไล่ยิงคู่อริบริเวณหน้าธนาคารธนชาติถนนสุนทรโกษาใกล้โรงเรียน หากเพื่อนพี่น้องชาวพระหฤทัยท่านใดที่ต้องการร่วมทำบุญในงานศพของครูเจี๊ยบสามารถร่วมทำบุญได้ โดยครูอัชราจะเป็นผู้ดำเนินการรวบรวมเงินทั้งหมด โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพื่อมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ของครูเจี๊ยบสำหรับค่าใช้จ่ายงานสวดศพทางโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ จะเป็นเจ้าภาพดำเนินการตลอดทั้ง3 วัน ขอร่วมแสดงความไว้อาลัยกับครอบครัวครูเจี๊ยบ และขอพระเจ้าทรงรับดวงวิญญาณมารีอาศิรดาสิงห์ประเสริฐ ด้วยเทอญ